สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีฉลู ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีฉลูนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ส่งผลดีมากๆนะคะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่การทำงานก็ค่อนข้างโดดเด่นนะ รวมถึงความรับผิดชอบที่มีมากขึ้น ทำให้การทำงานเกิดความก้าวหน้า หรือการขยายธุรกิจการค้าการขายนะคะ ก็ทำให้เกิดสภาพคล่องมากๆในช่วงนี้ค่ะ ตำแหน่งของหัวหน้านะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวง ตำแหน่งเพื่อนร่วมงานก็เป็นตำแหน่งที่ทำให้เกิดโอกาสเรื่องลูกน้องเรื่องบริวาร โดยเฉพาะลูกน้องที่เป็นคุณสุภาพสตรีนะคะ ก็ค่อนข้างส่งผลด้านดีมากๆในช่วงนี้นะคะ เข้ามาทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ หรือเข้ามาเอื้อประโยชน์ให้กับคนที่เกิดปีฉลูด้วยนะคะ ฉันมองว่าการทำงานนะคะ ดีมากๆ ถึงแม้ว่าปัญหาที่มันติดๆขัดๆมาก่อนหน้านี้นะ เดือนนี้ก็จะค่อนข้างราบรื่น แล้วทำให้ธุรกิจการงานการค้าการขายนี่มีโอกาสสุดๆเลยสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะ อิทธิพลของไพ่เดอะซันนี่คือไพ่เบอร์หนึ่งนะคะ เป็นไพ่ที่จะมีชื่อเสียงด้วยนะคะ แล้วไปสอดคล้องกับไพ่งานเด่นๆด้วยนะ ก็ทำให้เห็นศักยภาพของคนที่เกิดปีฉลู แล้วก็ความโดดเด่นกับเรื่องงานหรือตำแหน่งที่คาดหวังไว้เนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ก็เด่นเหมือนกันนะคะ เดือนนี้ไพ่การเงินสวยมากนะคะ อิทธิพลของไพ่การเงินเนี่ยขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญนี่ไพ่โชคลาภการเงินนะ ไปอยู่ในตำแหน่งใกล้ๆไพ่เดอะซันด้วย นี่เขาเรียกว่าดวงโชคลาภ ดวงถูกรางวัลใหญ่นะ อิทธิพลของไพ่สามเหรียญค่ะ การค้าการขายเกิดสภาพคล่อง การเงินไหลเข้าไปเก็บในตัวบ้าน คนที่อยู่อาศัยหรือว่าสมาชิกภายในครอบครัวเนี่ย ทำให้เรื่องของรายได้การเงินนะคะ ก็ค่อนข้างนะคะ เกิดโอกาสหรือเกิดสภาพคล่องนะคะ ส่วนไพ่เก้าเหรียญนะคะ ก็เป็นอิทธิพลของไพ่เศรษฐีนีนะคะ รวมถึงไพ่ราชินีเหรียญ ไพ่ราชาเหรียญด้วยนะ ทำให้เห็นศักยภาพในเรื่องของการเงินที่ค่อนข้าง ประสบความสำเร็จมากๆอ่ะสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะ ฉันถือว่าเดือนนี้นะคะ การเงินนะคะ มีโอกาสที่ดีค่ะ เรื่องรายได้จะได้ทรัพย์ก้อนโต รวมถึงการลงทุนเกิดกำไร รวมถึงมีดวงที่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็มีโอกาสพบรักจากการทำงานนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะพบรักนะคะ ต่างวัย รวมถึงนะคะ พบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาพัวพันนะคะ มีดวงที่จะพบรักหรือพบคนที่มีฐานะคนเก่งเข้ามาเป็นคู่ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันบ้างกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจ แต่มองว่าเป็นคู่นะคะ ที่ยังให้ประโยชน์หรือยังส่งผลดีกับเรื่องของการเงินหรือทรัพย์สินอยู่ ถ้ามีปัญหาอะไรกันมองว่ายังปรับกันได้นะคะ อาจจะไม่ใช่คู่ที่อยู่กันด้วยเรื่องของความรัก แต่มันอยู่กันด้วยเรื่องของแบบการทำงาน เรื่องการเงิน การดูแล การช่วยเหลือกัน แล้วอยู่กันแล้วมันสร้างรายได้อะนะคะ มีเงินมีทองร่วมกัน อันนี้ก็มองว่าเป็นคู่ที่ดีแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะ อาจจะต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องทรวงอกเต้านม ช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดี ท่อน้ำดี แล้วก็ปัญหาเรื่องของโรคประจำตัว รวมถึงนะคะ หัวใจความดันนะคะ อาการปวดกระดูกนะ ต้องไปตรวจนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องคู่ครองคนรักอาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ ปีฉลูวันอาทิตย์ส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ เด่นเรื่องการเงินค่ะ เรื่องของความรักนะคะ ก็มีดวงที่จะพบรักกับคนที่มีฐานะ อาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นคู่ที่นะคะยังส่งผลดีแหละ เพียงแต่ว่าต้องเติมความหวานกันให้มากนิดนึงนะคะ คนวันอาทิตย์เนี่ยเจอไพ่คนโสดเข้ามาทับนะ ถ้าเป็นคนโสดอยู่ก็ถือว่าไม่เสียหายนะคะ แต่ถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆ มีโอกาสจะเข้ามาไหมก็มีนะคะ ก็จะมีคุณสุภาพสตรีแหละแนะนำในเรื่องของความรักมาให้ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์เด่นเรื่องงานมากๆ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองนะคะ รวมถึงเรื่องของการเจรจาการค้าการขายนะคะ ก็ประสบความสำเร็จมากๆในช่วงนี้ค่ะ คนที่กำลังจะไปสอบคัดเลือกงานก็จะมีข่าวดีนะ หรือบางคนสอบเลื่อนขั้นตำแหน่งอะนะคะ ก็จะมีเรื่องของความสำเร็จเช่นเดียวกัน การเงินรายได้ดีค่ะ การเงินมาจากงาน ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะ มีดวงพบรักจากการทำงานค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่ดีนะ เป็นคู่ที่ตรงไปตรงมา แล้วก็ แบ่งแยกกันได้ดีอะนะคะ ให้ได้รับอย่างเท่าเทียมนะคะ งานก็ส่วนงานส่วนความรับผิดชอบในบ้านก็แบ่งกันเท่าเทียม หรือถ้ามีปัญหาอะไรก็เคลียร์กันไปเลยนะคะ อันนี้ก็มองว่าเป็นคู่ที่แบบค่อนข้างไม่ทิ้งปัญหาไว้ค้างคานะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็จะพูดหรือจะคุยกันเลยคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะ ส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ ถ้าว่างงานอยู่ให้ไปสมัครงานเลยนะ สมัครงานง่าย คนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก้าวหน้าเช่นเดียวกันผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ถ้ามีความคิดที่จะเรียนต่อนะคะ นี่ถือว่าส่งผลดีนะ หรือถ้าจะเรียนทางด้านวิชาชีพก็เกิดโอกาสเช่นเดียวกันนะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเกิดสภาพคล่องค่ะ เรื่องของความรักก็มีดวงนะคะที่จะพบรักหรือมีคนชักนำในเรื่องของความสัมพันธ์มาให้ คนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าเป็นคู่บุญกันนะ เป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกัน แล้วคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เดือนนี้ถ้าได้ไปทำบุญ หรือมีคนมาชักชวนให้ไปร่วมบุญนะคะ ก็จะเป็นกุศลที่เข้ามาส่งเสริมดวงการเงินโดยตรงเลยนะ ส่งผลดีแต่ไม่ต้องไปไปเฟ้นหานะ อยู่เฉยๆ เดี๋ยวจะมีคนมาชวนให้เราไปทำบุญนะ แล้วนั่นแหละจะเป็นบุญที่สัมพันธ์กับเรานะคะ ทำแล้วได้ดีนะ ทำแล้วส่งผลถึงเลยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธงานหนักงานเหนื่อยแต่ความก้าวหน้านะคะค่อนข้างมากในช่วงนี้นะคะการขยายธุรกิจหรือการเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานต่างๆนะคะประสบความสำเร็จค่ะรวมถึงเรื่องของการเดินทางนะคะติดต่อกับเรื่องของการทำงานต่างๆก็จะมีมากด้วยในช่วงนี้นะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานถือว่าการเงินสวยนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดจริงๆไพ่งานแบบนี้ไม่ค่อยแบบให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าจะพบรักก็จะพบรักจากการทำงานหรือพบรักทางไกลหรือพบรักจากการติดต่องานนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ค่อนข้างแบบว่าทำแต่งานน่ะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยนะคะฉะนั้นจะต้องแบบหาเวลานะคะในเรื่องของการเติมความหวานกันด้วยแล้วคนที่เกิดวันพุธถ้าอยู่ในช่วงที่มีการโยกย้ายงานนี้มองว่าไม่เสียหายนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีส่งผลดีมากๆกับเรื่องงานนะคะ การทำงานจะประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้านะคะระดับสูงเลยนะคะการเงินนี่เด่นมากนะจะมีโชคในเรื่องของการเงินหรือธุรกิจที่ลงทุนเกิดกำไรค่ะรวมถึงอาจจะมีข้าวของหรือทรัพย์สินมีค่าเกิดขึ้นเรื่องของความรักก็ถือว่าเด่นมากๆสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะก็มีดวงที่จะพบรักที่ดีพบคนมีฐานะคนร่ำรวยนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นคู่ที่ดีมากๆค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะส่งผลดีเหมือนกันกับเรื่องงานนะคะเป็นเดือนที่จะมีข่าวดีมีความก้าวหน้าการสอบการแข่งขันการประกวดนะคะก็จะประสบความสำเร็จค่ะรวมถึงนะคะในเรื่องของนะคะการทำงานหรือการถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะก็จะเข้ามาด้วยคือเป็นเดือนที่จะมีชื่อเสียงนะนะคะแล้วก็ได้รับโอกาสที่ดีมากๆในช่วงนี้ด้วยการเงินที่รายได้ดีค่ะแล้วก็จะมีโชคการเงินนะเรื่องความรักคนโสดก็โดดเด่นนะคะก็มีดวงที่จะมีคนมีฐานะคนหน้าตาดีๆเข้ามาจีบนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดใสนะ อาจจะมีข่าวดีข่าวมงคลนะคะอาจจะเป็นการเดือนที่เราทำธุรกิจร่วมกันหรือแม้แต่นะคะเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยหรือแม้แต่การตั้งครรภ์นะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ค่ะส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะการทำงานนะคะเป็นคู่นะคะหรือแม้แต่นะคะการทำงานที่แบบเป็นที่ปรึกษาเขาหรือธุรกิจนำเข้าส่งออกงานด้านภาษานะคะอันนี้ก็มองว่าส่งผลดีมากๆหรือแม้แต่งานด้านการเงินการค้าการขายก็ประสบความสำเร็จคนที่ทำงานประจำนะคะก็จะได้รับโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันการเงินรายได้ดีถือว่าคนที่เกิดวันเสาร์จะมีโชคการเงินนะคะเรื่องของความรักค่ะคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็เป็นความรักที่สดใสคือเป็นคู่ที่เป็นที่ปรึกษากันนะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือนะคะวันศุกร์ วันศุกร์นี้ดีที่สุดเลยนะแล้วก็วันอังคาร วันพฤหัสบดีค่ะ วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ แล้วก็วันพุธค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่จุดเทียนจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่จุดเทียนบอกงานเกิดโอกาสแน่นอนแหละ ถ้าดูจากไพ่นี้เป็นไพ่ที่เหมือนกับว่ากำลังเฉลิมฉลองกัน ในเมื่อมันเป็นไพ่ที่มีการเฉลิมฉลอง ไพ่ที่แบบประสบความสำเร็จหรือมอบของขวัญ ในเรื่องของแบบวันพิเศษต่างๆ สมมุติว่าเราดูในตามไพ่นะ จะเป็นเรื่องของการเป่าเค้ก มันเป็นเรื่องของวันพิเศษ คือวันเกิด หรือการที่แบบเฉลิมฉลองในวันพิเศษ มันก็ไปสอดคล้องกับเรื่องงาน คือมันมีเรื่องของความพิเศษ หรือเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้น ฉันมองไพ่โดยรวมแล้วงานเนี่ยน่าที่จะมีโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะ หรือเรื่องลูกเรื่องบริวารแหละ อาจจะเข้ามานำโชคกับเรื่องของการทำงานให้ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่าดวงการเงินเป็นดวงที่มีหนี้มีสินหรือว่ามีปัญหามาก่อน แต่ว่าเดือนนี้มันจะปลดล็อกนะ อาจจะมีเรื่องของการเงินที่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น แล้วยังเป็นการบอกด้วยว่าถ้าเดือนนี้เรามีปัญหาการเงินแล้วเราสามารถคลี่คลายไปได้ หรือแม้แต่การเงินที่แบบถูกโกงไปแล้วมันได้กลับคืนมา หรือมีโชคการเงินเกิดขึ้นน่ะ ให้คนที่เกิดปีฉลูแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะคะ ไปทำบุญค่ะ ทำบุญในลักษณะของการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพหรือการปล่อยสัตว์นะคะ จะทำให้ดวงการเงินของคนที่เกิดปีฉลูเนี่ยเกิดสภาพคล่องหรือราบรื่นมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ไพ่จุดเทียนก็ออกแนวว่ามีโอกาสแน่นอนแหละที่จะพบรักนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักนะคะที่ดีนะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันมองว่ายังกลับไปปรับกันได้นะ หรือถ้ามีความคิดว่าจะกลับไปคืนดีกันได้ไหม ก็ยังกลับไปคืนดีกันได้ค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเปลวไฟหรือของร้อน รวมถึงนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคผิวหนังนะคะ คือเวลาเรานั่งรถนั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยระวังท่อเสียดาดขาแบบเนี้ยเราก็ให้ระมัดระวังด้วยนะ หรือว่าตรงไหนที่มันเป็นเรื่องของของร้อนของอะไรเนี่ย เรื่องของการถูกลวกถูกถูกของร้อนเนี่ยนะคะ ตรงส่วนเนี้ยก็ต้องไประมัดระวังนะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ